วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า สวัสดีครับ อันนี้นะครับคือ Ora ศูนย์เจ็ด นะ และในวิดีโอนี้เราจะ test ดูว่ามันมีที่เยอะแค่ไหน ใช่มีหลายคนบอกว่าคุณ skip Ora ศูนย์เจ็ด เลย แต่ว่าผมก็อยากจะรู้นะมันดีแค่ไหนนะครับ โอเค เราจะลองเอากล่องกล้วยใส่รถ ก่อนอื่นนะเช็คดูข้างหน้ามี frunk ไหมครับ โอเค voila โอ้โอเค ไม่มีอะไรนะครับ มีแต่เอ่อ car stuff และข้างหลังรถนี่ก็โอ้เซ็กซี่นะเนี่ยอ๋อ แล้วก็อันนี้ก็มี adaptive spoiler เราเลือกได้ว่าจะให้มันขึ้นหรือว่าเอาลงนะครับ แต่ว่าอันนี้นะ ประตูหลังนี้แปลกๆนะ ผมไม่เคยเห็นเล็กขนาดนี้นะครับ <laughs> เล็กกว่ามอสามนะครับ แล้วข้างหลังนี่ก็ก็กว้างดีนะ เข้าไปลึกได้เลยครับ อ่ะอันนี้เป็น subwoofer เนี่ยแล้วก็มันก็มีฝานะครับ เปิดขึ้นมาอ๋อมีที่อีกแต่ว่าโฟมมันนี่รู้สึกว่ามันมันออกยากนะครับฮะโอเค ก็ปล่อยให้มันอยู่นั่นแหละโอเค รอบหนึ่งนะครับ ใส่ได้กี่กล่องนี่ผมยังไม่เคย test Ora Good Cat นะครับ ถ้าอยู่เมืองไทยน่าจะ test ดูนะ โอเคอันนี้นะครับ ใส่ได้หนึ่งสองสามกล่อง เออแย่มากนะครับสามกล่องนี่แทบจะไม่มีความหมายนะ แล้วก็เหมือนทุกทีนะครับ เราก็พยายามจะยัดกล่องใส่มากสุดนะครับ แต่ว่าที่มันดีนะคือ โอเค กล่องข้างล่างนี่ครับ เราเอาวางได้นะ แปลว่า leg room มันดีนะครับคันอื่นเนี่ยเราจะต้องตั้ง แต่ว่ามันยากหน่อยเราจะยัดใส่เต็มเพราะว่ามันไม่มีประตูใหญ่ข้างหลังนะครับ เราก็ต้องยัดใส่ประตูข้างๆ แล้วก็ปิดประตูข้างหนึ่งแล้วก็ยัดใส่อีกข้างหนึ่งนะครับ และอีกข้อเสียหนึ่งคือ อันนี้อ่ะโอเคมันมี glass roof ก็ดี มันจะได้มี headroom ดีนะว่า อันนี้มันทำให้ test ของเรามันแย่นิดหน่อยเพราะมันมันกินที่แต่ว่ามันมันไม่เป็นไรสำหรับผู้โดยสารปกติเขาไม่ได้นั่งคันนี้นะเขาจะนั่งอยู่ข้างหลังนะครับ แต่มันก็จะเป็นแค่นี้นะ อย่างนี้นะครับ ดีสุดนะครับ Right, as usual, let's turn up the pitch and start counting in Thai.
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบหก สิบเจ็ด โอ้โห อันนี้แย่มากนะครับ สิบเจ็ด กล่องนะ แทบจะทุกคันนะนะคันอื่นนะครับที่คนซื้อที่เมืองไทยได้มันจะมีที่มากกว่านี้นะครับ แต่ว่าโอเค test ดีมันก็แปลกๆนะมันใช้ banana box ใครจะเอา banana box มายัดใส่ในรถนะครับ แต่ว่าเอ่อ real world เราก็อาจจะมีเอ่อกระเป๋าเดินทางใส่ท้ายหลังนะครับ หรือว่ามีอย่างอื่นนะเออแต่ว่าใช่โอเค test ดีมันก็ไม่ค่อยดี เพราะว่าในนี้อ่ะมันอาจจะมีที่กว้างดีสำหรับผู้โดยสาร แต่ว่าถ้าเราจะเอาของยัดใส่นี้มันก็อาจจะไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าโอเคก็เออแค่ให้คุณดูนะมันเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเอ่อ Ion อี เอส ที่ผมไป test อาทิตย์แล้วนะครับ มันก็ใส่ได้ตั้ง ยี่สิบสาม กล่อง แล้วก็ไซส์มันก็พอๆกันนะครับ ก็โอเคเอ่อถ้าเราจะเอาผู้โดยสารใส่ที่นี่มันก็อาจจะดีกว่านี้นะ อาจจะดีเท่า Ion แต่ว่าข้างหลังนี่นะมันก็มีที่ไม่ค่อยเยอะนะถ้าเทียบกับคันอื่นนะ ถ้าเราจะเอาของอะไรใส่ในนี้นะ ก็โอเค คุณก็คิดตัวเองนะว่าเอ่อศูนย์เจ็ด มันดีแค่ไหนนะครับ หรือว่าแย่แค่ไหนนะครับ ผมก็แค่ test ดูวิธีนี้นะครับ <laughs> โอเค ผมก็อยากจะรู้ว่าคุณคิดยังไงนะ ใน comment section นะครับ โอเค The haters come out อ๋อโอเคใช่ไหมใช่ไหมโอเค ผมก็ว่ามันก็น่าจะโอเคนะครับ ศูนย์เจ็ด นะ โอเคคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ไปกันใหม่ สวัสดีครับ